สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ Army อาร์ สิบแปด นะครับ หรือว่าก๊อกสิบแปด นั่นเองนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสไลด์ปืนก๊อกมันฝืดนะ มันฝืดเพราะอะไรนะครับ จากประสบการณ์ที่เราเคยเจอนะ มันฝืดเพราะว่าไอ้ตัวสะพานไกด้านในมันหลุดออกมานะ มันเลยฝืด เราอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนแบริ่งนะ ปกติปืนพวกนี้ มันจะไม่ ไม่ติดอยู่แล้วนะ เนี่ยอันนี้คือ ปืนเดิมเลยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแบริ่งนะ ดึงสไลด์ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อาการที่เราเคยเป็นอ่ะ พอดึงสไลด์ปุ๊บแล้วมันติดไม่ยอมกลับนะ ติดเลย ติดแบบ เอามือดันยังไม่อยากจะไปเลยบางทีอะ แต่เนี่ยคือ ปกติ พอตัวสะพานไกด้านในมันหลุดอ่ะ มันจะทำให้สไลด์เราฝืดนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับแบริ่งนะ เราต้องดูอาการดีๆก่อนนะครับ หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนแบริ่งจริงๆอ่ะเราก็เปลี่ยนได้นะ ปืนมันก็จะลื่นขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้ามันฝืด ลองฉีดน้ำมันก่อนนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ฉีดน้ำมันหล่อลื่นพวกนี้นะ หาน้ำมันซิลิโคนพวกนี้มาฉีดตามร่องตามรางสไลด์พวกนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้ลื่นขึ้นนะ แต่ถ้ามันไม่หายก็ ถอดนะครับ คลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่นะ มือใหม่ มือกลาง มือเก่าจะดูก็ได้นะ เผื่อเราทำผิดนะ พอเราถอดออกมาเราจะเห็นตัวสะพานไกนะครับ ไอตัวที่มีสปริงยึดอยู่ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะ ยาวๆตรงนี้ ตัวนี้นะครับ เราลองเอามือกดไก กดไกแบบนี้นะครับ ถ้ามันขยับลื่นๆแบบนี้แสดงว่ามันปกตินะ เนี่ย แต่ถ้าเรากดแล้วมันติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดแสดงว่ามันผิดปกตินะครับ เราต้องถอดชุดนี้ออกนะ ไอชุดชุดยิงตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็ ไขควงนะ ประมาณยี่สิบตัวนะครับ <laughs> มันก็เยอะเกินเนาะ เอาตัวเดียวก็พอ ไขควงปากแฉกตัวเล็กๆหน่อยนะครับ ไขตรงนี้นะครับ ไขน็อตออก มันจะมีน็อตอยู่ตัวเดียวตรงนี้ อาการที่เราเป็นก็คือสไลด์มันไม่ลื่นนะครับ มันฝืดแล้วเราก็ ลองไขตัวนี้ออกมาปรากฏว่าไอ้ตัวสะพานไกตัวเนี้ย มันหลุดจากตำแหน่งนะครับ เวลาเรายิงออโต้บ่อยๆมันจะเป็นนะครับ ก๊อกสิบเจ็ดไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ถ้าเป็นก็น่าจะอาการคล้ายๆกันนะ แล้วก็มันจะมีสลักตัวหมุดล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันออก หาแหลมแหลมดัน จับตัวนี้ไว้ด้วยนะ ไอตัวชุดยิงตัวนี้ มันจะเด้งออกนะครับ สลัก พอเราดึงตัวนี้ออกปุ๊บ สิ่งที่ต้องระวังก็คือไอ้สปริงที่อยู่ด้านในนะ มันจะมีสปริงไอ้ตรงตัวสีเงินเงินตรงเนี้ยด้านใน ค่อยๆเอาออกมานะครับ นั่นไง สปริงเด้งนะครับ ปกติมันจะมีล็อกของมันนะ ถ้าเรามองเข้าไปเราจะเห็นนะครับ แล้วตรงนี้จะมีสปริงอยู่นะ สปริงมันจะอยู่แบบนี้ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็ จะอยู่แบบนี้นะครับ ใช่หรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็จะอีกทางนึงนะ น่าจะทางนี้แหละ ระวังสปริงเด้งหาย พอเราถอดชุดยิงออกมาเราก็เอาแปรงเอาอะไรมาปัดนะครับ ทำความสะอาดมันเนาะ สักหน่อยหนึ่งนะ มันอาจจะมีคราบขี้ฝุ่นคราบอะไรเข้าไปติดภายในนะครับ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ เราจะใส่กลับนะ เวลาใส่มันต้องมีเหลี่ยมของมันหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าเราต้องเอาไอ้ตัวแง่งตัว แง่งที่อยู่ตรงนี้นะ ตรงนิ้วชี้เราเนี่ยนะ เข้ามาในร่องตรงนี้นะ เวลาเราใส่กลับเข้าไปมันต้องเอียงนิดนึงนะ เราต้องยกตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอียงนิดนึง ให้มันเข้าร่องนะ เนี่ย แล้วก็ เอาลงที่เดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ไอ้ตัว สีเงินเงินตัวนี้ด้วยนะ สปริงสอดลงไปแล้วก็ กดเข้าไปนะ แล้วก็ลองนิ้วกดกดดู ถ้ามันดันขึ้น เหมือนเดิมก็แสดงว่าปกตินะ แบบนี้นะ ถ้าเรากดไกลลึกอ่ะ มันจะลั่นนะ ปืนมันจะลั่น ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวสับ วิธีเช็คเบื้องต้นก็ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่สลักก่อนก็ได้นะ หรือจะใส่น็อตก่อนก็ได้นะ แล้วแต่เราสะดวก ถ้าเราใส่สลักก่อนเราใส่น็อตมันจะจะง่ายนะ เพราะว่าสลักมันล็อกไว้แล้วนะ แล้วก็ไขน็อตกลับ ถ้าทำวิธีนี้แล้วไม่หายก็ ต้องดูแบริ่งนะว่ามันลูกปืนแตกหรือเปล่านะ บางทีลูกปืนแตกมาทำให้สไลด์ฝืดได้เนาะ ไอตัวที่เป็นลูกปืนอะแต่ของเรายังเป็นลูกเบี้ยวอยู่นะครับ ที่เราไม่เปลี่ยนก็เพราะว่า ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่ใช่นะ ที่ยังไม่เปลี่ยนก็เพราะว่า มันไม่ค่อยได้ยิงนะครับ เราก็ว่าแบบนี้มันก็โอเคแล้วนะ ถ้าเราใส่แล้วลั่นได้ปกติเราก็ ลองกดดูนะ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่ามันปกตินะครับ บางทีมันหลุดออกจากร่องอ่ะไปขัดกับไอตัวชุดยิงของมันเองอ่ะมันจะฝืด มันก็ขยับได้แต่มันขยับได้แค่นิดเดียวนะ มันก็เลยทำให้สไลด์เราฝืดนะ พอเรา ประกอบเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำมันสักนิดหนึ่งนะ หล่อลื่นนะ ไม่ลื่นให้มันรู้ไปนะ <laughs> อัดเข้าไปนะ ฉีดอัดเข้าไป ไม่ต้องกลัวหมดนะ เพราะซื้อไว้สามกระป๋อง <laughs> ซื้ออะไรเยอะขนาดนั้น กระป๋องเดียวก็พอ กระป๋องเดียวก็ใช้ได้นานแล้วนะ ก็ฉีดตามรางสไลด์นิดนึง ฝั่งนี้ก็ไหนๆก็ถอดแล้วก็ฉีดสักหน่อยนะ ใครมีกระบอกเดียวนี่ฉีดไปเลยนะ อันนี้เราฉีดเข้าไปในลูกสูบนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยิงนะ ไหนๆก็ถอดแล้วเนาะ แล้วก็เวลาใส่ก็กดตัวนี้ลงไปนะ ไอตัว hammer ตัวนี้นะ สำหรับมือใหม่นะคลิปเนี้ย มือเก่าก็ดูได้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ลื่นไหม ลื่นดิ ใส่น้ำมันเยอะสักขนาดนั้น โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วนะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าสไลด์ฝืด อย่าเพิ่งเปลี่ยนแบริ่งนะ ลองดูชุดยิงมันก่อนนะ ว่ามันมีอะไรเข้าไปขัดหรือเปล่าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม